สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รักในงานเกษตร รักในงานอาชีพ รักในการท่องเที่ยวนะครับ นี่คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ พามาต่อน้ำสปริงเกอร์ให้กับผักไห่หวานของเรานะครับ อีกหนึ่งแปลงนะครับ แปลงอันนี้จะเป็นดินร่วน ออกเหนียวนิดๆครับ ดินมาจากที่นานะครับ เขาลอกนาภาษาอีสานบ้านผมนะครับ บ้านแฟนนะครับ ลอกหน้าดินเพื่อให้น้ำขังขึ้น ที่นาเขาอาจจะสูงครับ สมัยนี้หาน้ำขังยากนะครับ ก็ต้องเขาเรียกลอกหน้าดินให้ที่นาเขาต่ำลงนิดนึงเพื่อให้น้ำขังนะครับ ก็เลยได้ดินจากทุ่งนามาครับ ดินนี้ความรู้สึกของผมสวยนะครับ เมื่อ 4 5 6 เดือนที่ผ่านมาคือตรงนี้ใส่ลงแปลงมะเขือนะครับ แต่ไม่ได้ทำสาวครับ เอาออกเลยนะครับ เพื่อมาลงผักไห่หวานนะครับ นี่พาเพื่อนๆมาต่อสปริงเกอร์ครับมะม่วงออกช่อดีมากครับปีนี้ครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ตัดแต่งมาให้ต้นสูงครับ สวนผสมนะผสานนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวกดติดตามกันไว้นะครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูได้เรื่อยๆนะครับ อุปกรณ์มีอะไรมั่งเอ่ยผมใช้ท่อหลักเป็นท่อนิ้วนะครับ เพราะแรงดันน้ำอาจจะไม่เยอะมาก ไม่ได้ใช้ปั๊มน้ำแล้วก็ออกมานี่โดยตรงครับ เอาไปขึ้นแท้งก่อนนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำลงมาครับ ส่วนเจ้าตัวตั้งก็เป็นสี่หุนนะครับ ตัวตั้งสปริงเกอร์ มีวาล์วน้ำครับ ปล่อยวาล์วน้ำทุกตัวครับ ถ้าแรงดันน้ำไม่พอเราก็เปิดทีละร่องนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เดี๋ยวนี้ทุ่นแรงได้เยอะครับ สามารถตัดได้ถึง1 นิ้วนะครับเพื่อนๆ100 กว่าบาทนะครับ แนะนำให้ใช้อย่างคุณภาพไปเลยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวนี้ของเลียนแบบเยอะ บางทีทาแล้ว แห้งสนิทเจอน้ำก็หลุดเหมือนเดิมครับ แนะนำให้ใช้ของดีก่อนนะครับ เพื่อนกะระยะไม่ได้ก็ตลับเมตร ท่อก็มี1 นิ้วออก4 หุนก็คือตัวนี้ตั้งสปริงเกอร์นะครับ ตัวสปริงเกอร์ผมแนะนำให้เพื่อน แล้วแต่สะดวกแล้วกันครับ แล้วแต่พื้นที่อาจจะไม่เหมือนกันครับ แต่ตรงเนี้ยที่เป็นพลาสติกนะครับ ผมเคยใช้ครับ จะถูกกว่านี้ประมาณ 5 บาท 3 บาท 4 บาทประมาณนี้ครับ แต่ผมดูแล้วผมใส่ 10 ตัวเท่าที่สังเกต บางตัวน้ำพุ่งเฉยๆครับ ไม่หมุนให้ครับ แล้วตรงนั้นก็เฉอะแฉะมาก ก็คือมันไม่เป็นสปริงเกอร์นะครับ มันจะนิ่งเฉยๆนะครับ แต่ผมทดสอบแล้วที่เป็นโลหะแบบนี้ก็แล้วกันครับ ผมว่า ผมซื้อมาชุดหลังประมาณ 20-30 ตัวรู้สึกว่าโอเคครับ หมุนเกือบทุกตัวครับ เกือบทุกตัวเลยนะครับ แต่ไอ้ที่ตรงนี้ที่เป็นพลาสติก ผมทิ้งเกือบครึ่งครับ หมายถึงว่าเขาไม่หมุนนะครับ ผมก็ไม่รู้สาเหตุอะไรครับ พยายามเปิดวาล์วน้ำดูว่า เปิดไอ้เจ้าตัวนี้ดูว่ามีอะไรอุดตันไหม ก็ไม่มีครับ แต่เขาไม่หมุนครับ ถ้าว่าแรงดันน้ำเราไม่พอ ไอ้เจ้าตัวนี้ทำไมหมุนเกือบหมดทุกตัวครับ ก็แนะนำเพื่อนๆครับ แต่ละพื้นที่อาจจะไม่เหมือนกันครับเพื่อนๆ มีอะไรมั่งเอ่ย น่าจะหมดแล้วครับ พันเกลียวนะครับ อันนี้ผมวาง เล่นๆไว้นะครับเมื่อวานเกือบค่ำซื้ออุปกรณ์มา ถามว่าถี่ไม่ถี่ครับ อันนี้ตามความประสงค์ของ เพราะว่าผมไปเห็นอีกแปลงหนึ่งเขาประมาณ2แถว เว้นแถวครับ1เว้น1อันนี้ผมปล่อยทุกร่องเลยนะครับ อากาศตอนนี้แรงมากครับ ต้องการความชุ่มชื้นครับ อย่ามาต่อเพื่อนๆดูนะครับ เรามาทดสอบไปกันดูนะครับเพื่อนๆ ต่อเสร็จแล้วครับ หน้าตาจะประมาณนี้ สีฟ้าเข้มนี่คือต่อใหม่นะครับ ไปสวนผักไห่หวานนะครับ ส่วนฟ้าอ่อนนี่ต่อไว้สำหรับ ให้น้ำมะม่วงลิ้นจี่แล้วก็มะเขือนะครับ คลิปมะเขือ เพื่อนๆ กดไปดูย้อนหลังได้นะครับ มะนาวครับ ตอนนี้ลูกละ5 บาทแล้วนะครับเพื่อนๆ เส้นนี้ไปสวนผักหวานป่าด้วยครับ ส่วนนี้ต่อใหม่ขอแยกสายกันเลยนะครับ หน้าตาก็อยู่ประมาณนี้ เสร็จแล้วครับ แต่ของผม ผมไม่เปิดพร้อมกันนะครับ เพราะใช้ท่อ1 นิ้วนะครับ ไม่ได้ใช้นิ้วครึ่งนะครับ ท่อสายหลักก็มา1 นิ้วเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ได้เยอะมากครับ เหมือนกับ เราทำแปลงอยู่ในนี้ด้วยเลย เพราะว่าเราคอยเปิดทีละท่อละท่อคือประมาณ5 เส้นเนี่ยนะครับเพื่อนๆ หรือเปิดพร้อมกันน้ำก็จะไม่ค่อยแรงนะครับ ถ้าวางสายหลักเขา1 นิ้วครึ่งหรือ2 นิ้ว ลดเหลือ1 นิ้วก็เปิดพร้อมกันได้อยู่ประมาณ เกือบพร้อมกันได้หมดครับ แต่แท้งกับกักเก็บน้ำเรามีแค่ 1,500 ลิตรนะครับ แท้งนี้นะครับ แท้งด้านไกลโน่น 1,000 ลิตร ใช้แท้งนี้ 1,500 ลิตรก็ เปิดทีละท่อดีกว่านะครับ ถือว่าไม่ลำบากนะครับ เดี๋ยวลองมาทดสอบกันเลย เส้นไหนก่อนเนาะ ปึ๊บ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ความสูง 90 เซนติเมตรนะครับ ของผมแปลงนี้ครับ แปลงที่ดินทรายผมอยู่ประมาณ 80 เซนนะครับ เพราะ 1 2 3 4 5 6 7 แปลงโน้นนั่น 9 ครับ แรงดันน้ำก็จะเบาหน่อยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ที่แรกผมจะต่อทุกร่องนะครับ 1 2 นี่นะครับ นี่นะครับ ตามนิ้วชี้นะครับ แต่ตอนนี้ใช้ร่องเว้นร่องก็ได้ครับ เพราะดูแล้วน้ำมาถึงกันอยู่นะครับ นี่ครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ต่อสปริงเกอร์เองง่ายๆนะครับเพื่อนๆ หมุนทุกตัวครับ แรงดันน้ำพอประมาณครับ ผมแนะนำเปิดทีละร่องดีกว่านะครับเพื่อนๆ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ